สวัสดีครับ ลูกค้าและแฟนๆ RPT ครับวันนี้ RPT RitterPerformanceTuning ก็มีข่าวสารในวงการยานยนต์มาฝากนะครับ ล่าสุดนะครับ Porsche 718 Boxster Spyder RS นะครับก็จะวางตลาดแล้วก็วางขายในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับ ก็เป็นรถยนต์นำเข้าทั้งคันนะครับ CBU โดย AAS Group นะครับผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ โดยที่เจ้า Porsche 718 Boxster Spyder RS เนี่ย มูลค่าราคานี่อยู่ที่ 16 ล้าน5แสนบาท เท่านั้นเองฮะ ใครที่พร้อมจะล้วงกระเป๋าก็โอ้ยินดีด้วยนะฮะ ส่วนผมยังไม่พร้อมฮะ โดยที่เจ้า Boxster Spyder RS คันนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์ 4.0 ลิตร มีกำลังอยู่ที่ 500 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ Red Line หรือว่าสามารถลากรอบขึ้นไปได้ถึง 9,000 รอบนะครับ โอ้โห เรียกว่าดูจากภาพแล้วนี่ สวยงามครับ แล้วก็สามารถที่จะรับลม หรือว่า PM 2.5 ในประเทศไทยได้ด้วยนะครับ แต่ดูหลังๆ พอฝนเริ่มมา PM 2.5 ก็เริ่มน้อยลงนะฮะ โดยที่เครื่องยนต์ 4.0 ลิตรคันนี้นะครับ ถ้าจะมองเป็น CC เป๊ะๆนะฮะ ก็คือ 3,996 cc กระบอกสูบ ช่วงชักเนี่ยอยู่ที่ 102 คูณ 81.5 มิลลิเมตรนะครับกำลังอัด 13.3 ต่อ 1 เป็นวาล์วแปรผัน ฝั่ง ID และ I เสียนะครับ แปรผัน 2 ระดับ โดยจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ PDK นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยทำได้ภายในเวลาเพียง 3.4 วินาทีเท่านั้นนะครับ ตามสเปค แล้วก็มีความเร็วสูงสุด top speed อยู่ที่ 308 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห แรงจริงๆ แต่ถ้ารถคุณแรงไม่เท่านี้และอยากให้มันขับสนุกมากขึ้นนะฮะ ก็ติดต่อมาที่เพจของเรา หรือว่าโทรมาได้ที่ 080-550-2704 ครับ กับ RitterPerformanceTuning จูนกล่องหลักเปลี่ยนรถคุณให้ขับสนุกยิ่งขึ้น สวัสดีครับ